สำบายดีสำบายดีเพื่อนพี่น้องสำบายดี FC ของสาวหล้าน้อยทุกคนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะก็ยังดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลยมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็พาทุกคนมาหาทางอาเอื้อใหญ่เพิ่นเนาะซึ่งสาวหล้าน้อยก็บ่ได้มาหาเพิ่นเป็นเวลาโดนแล้วทุกคนเลยมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสเนาะ FC หลายๆคนก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นว่าซั่นจ้าทุกคนเลยมื้อนี้สาวหล้าน้อยก็สิมาถามเรื่องหัวใจของเพิ่นหั้นแหละทุกคนเลย เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็เปิดใจไปอ่าสักพักหนึ่งแล้วเนาะ เฮาก็สิมาถามว่าเพิ่นมีคนอันคุยคนโอคนลมแล้วหรือยังเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นก็ขอฝากไว้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสาระน้อยในเด้อเพื่อให้สาระน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนเลยก็โอเคเนาะเฮาไปหาทางเอื้อยใหญ่เฮาเลยเนาะ
สบายด
สำบายด
จ้าสบา
ี
ี
ยดี
อ่าก็
โดยอะสำบายดี
มาพ้อกันครั้งที่สองเนาะ
โดยแม่น
แม่น
อ่า
แล้ว
มื้อนี้ก็คือเก่าเช่นเคยมากับสาวน้อยคือเก่าของพี่น้องเลย
โอ้
โดย
อ่ามื้อนี้เนาะก็มีโอกาสแวะเข้ามาหาทางอ่าเอื้อยใหญ่เพิ่นพี่น้องเลยอ่าเป็นจังไดหลังจากการเปิดใจไปแล้ว เรื่องหัวใจมีคนโอ้คนลมแล้วหรือยัง
ก็ผ่านๆยังบ่มีไผลมแบบจริงจัง
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
มีอยู่ทักแบบผ่านๆไป
โดยทักเข้ามาแล้วก็เงียบไปสิบ่
ก็
แม่น
อืมอืมโดย
ก็คือแต่ว่าแต่ก็มีเนาะ
เป็นอะไรเนาะ
แม่นมีอยู่นะตั้งแต่ตั้งแต่ได้มีคนมาถามเปิดใจเนี่ย
อ่า
แต่บ่มีคนเปิดแต่ตอนยังบ่ได้เปิดใจยังบ่มีเลยเดะ
โดยโดย
อ๋อ
อืมอืมอืม
อืมโทรศัพท์นี่บ่ได้มี
พอเปิดใจมากอะ เดี๋ยวนี้อ่าตอบแชทนำบ่ทันบ่เดี๋ยวนี้
บ่มีคนทัก โอ้ยก็บ่ได้แม่นบ่ทันก็แบบ <laughs> สำคนสองคนแบบนี้ได้บ่ได้หลายปานนั้น
อ๋ออย่างน้อยก็
เอออ่ะอ่ะ
ได้อืม
อย่างน้อยก็มีใครอ่าดีกว่าบ่เปิดเนาะว่าซั่นซะ
แม่นดีกว่าบ่มีคน
อ่
โดย
ลม
าโดยโดย
โดย
แต่ปัจจุบันนี้ก็อ่ารอเบิ่งว่าไผสิมาจริงใจนำเนาะ
แม่นมีแต่รอว่าผู้ใดแบบจริงใจผู้ใดสิแบบว่าสิรับเราได้หั้นนะแบบนี้นะ
อ๋
สิช่วยเราได้เรา
โดยโดย
อ
ก็รอเบิ่งว่าแต่ว่า
โดยโดยโดย
มีเข้ามาแบบ คือสิบ่มีไผได้
เออ
ลมๆนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปหั้นนะ
เออเออเออ
แล้วอ่าสมมุติว่าเนาะอ่ะสิถามแบบตรงๆเลยเนาะ
โดย
จ้า
อ่า สมมุติว่ามีหนุ่มนี่คิดแบบอยากจริงใจกับอ่าสาวใหญ่เนาะหรือเอื้อยใหญ่นี่แหละ แล้วเพิ่นอยากให้ทางเอื้อยใหญ่แบบปิดใจอะคุยเพิ่นผู้เดียว แล้วเอื้อยใหญ่จะว่าจั่งใด
ถ้าเพิ่นรับได้ภาระที่เราต้องการก็ได้ลมกันก่อนก็อยากให้ลมกัน
โดย อืม
อืมอืมอืมโดย
ก่อนแหล้วเนาะว่ามันเป็นไปได้บ่
อืม
เข้ากันได้บ่เนาะก็
โดย
โดย
ก็สิปิดเนาะคันว่าได้ก็ปิด
โดย
อ๋อถ้าว่าแบบเพิ่นรับอ่าโตทางอ่าของเอื้อยใหญ่ได้แบบ
ใจ
โดยแล้วก็
ว่าคุยกันแบบอ่ารู้อกรู้ใจกันแล้วก็คือพร้อมสิปิดเลยแม่นบ่
แม่นถ้าว่าเพิ่นรับได้เพิ่นนำได้แล้วก็เราลมกันได้ไปได้หั้นนะว่านี่ซะ
อ๋อโดยโดย โดย
คนเราบางทีก็น่ะอยู่นำกันเนาะบางทีก็ยัง
โดย
มีผิดมีเถียง
แม่น
ไปบ่ได้
กันเนาะ
แหละเนาะ
ยังมีอันนี้ยังบ่รู้จักกันอันยังบ่ได้ลมกันเลยแหละสิให้อัน
อ
โดย
นั้น
า
โดย
ก็บ่ได้
โดยโดย
อ่ะ
แน่เนาะเป็นไปบ่ได้
เพราะว่ามี FC เขาเจ้าบางคนว่าอ่ะสาวลาวออกมาเปิดใจนี่มาเปิดใจนี่ว่าซั่นนะ
โดย
เอ
มีแต่คนคิดตัวเพิ่นว่าซี้หั้นนะอืมก็คือว่าบ่เห็นไผปิดใจจักเทื่อก็ก็ให้สิปิดก็ปิดอยู่เนาะแต่ว่ามันไวโพดว่าซั่นซะ
อ แม่น
อ่าเพราะว่าการคุยเนี่ยพอฮอดทิศฮอด2-3มื้อยังให้ปิดแล้วก็คือสิเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะ
เอ่ อ แม่นเพราะว่าเราก็เปิดใจก็ใช้ฮอดทิศเนาะสองสองทิศ
อืม โดย
โดยโดยแม่นแล้ว
นี่ก็ ผู้เข้ามาก็ยังบ่ทันมีก็ผ่านๆผู้ใดก็
โดย
ก็มีคนทักเข้ามาผ่านๆเนาะมีมีคนลมๆแต่ว่าบ่มีคนแบบว่า
โดย
เออสิว่าสิมาเปิดใจคุยกับเรานี่ก็คักหั้นนะแล้วก็ให้เราลองคบเบิ่งแล้วก็ลองลมเบิ่งแล้วก็มาช่วยเราได้แบบนี้หั้นเด้มันก็จะ
โดย
โดย
โดย โดย
แต่ให้เราปิดมันก็ <laughs> ไปบ่ได้ก็ต้องลองเบิ่งก่อนคบเบิ่งก่อน
เนาะอ่าอย่างต่ำ
แม่น
โดย
คุยเบิ่งคุยเบิ่งใจกันอย่างน้อยก็ให้ได้สักสักเดือนซะเนาะอ่าพอรู้แบบอ่านิสัยใจคอกันเล็กๆน้อยๆ
แม่น แม่น
โดยแม่นแล้ว
ว่าแต่ชาวลาวเราบ่จริงใจเนาะบ่าวไทยก็สิบ่จริงใจกันแหละนี่ก็ได้
แต่ว่า แม่นเพราะว่าคนเราก็เปิดใจเนาะบางทีคนนั้นก็อาจจะทัก อันนี้ก็ทักแต่ยังบ่ทันรู้ว่าเป็นคนใดหั้นนะ
โดย
โดย โดยแม่นแล้ว
เออเราก็เราก็ดีใจมีคนลมเนาะ
โดย
โดย
ถ้าว่าคิดใส่เมื่อก่อนน่ะบ่มีคนลม บ่มีคนอยากคิดว่าอยากช่วยเราหั้นนะ
เนาะ อ่า แม่น
โดยโดย
เออมีคนคิดว่าอยากช่วย
ถ้าที่ออกมาเปิดใจนี่เพราะว่าอ่าทางติดต่อก็ได้แจกไปทางหลายทางเนาะอ่าถ้าหากว่ามีคนทักมาก็เป็นเรื่องธรรมดา
แม่น แต่ว่า
เพราะว่าไผ
ช่องของบ่าวศิรัตน์ได้ได้มาหอบสอง ช่องอื่นนี่
ก็คือถ้าเปิดไปยังบ่ทันมาเทื่อบ่
แม่นเออท่าน
อ๋อ
อืม อือๆ
คือแสดงว่าทาง
โดย
FC เพิ่นนี่น่าจะให้มาอีกเนาะนี่เนาะ
แม่นทางที่ว่า
อ๋อ
เพิ่นฝากมาถามว่าซั่นซะ
โดยก็
อ่าเพิ่น
โดยแม่นแล้ว
ถือว่าโอ
ก็คือเพิ่นน่ะมีความตั้งใจว่าอยากอยากจริงใจว่าซั่นซะ
้ โอ
อ่าก็เลย้ให้อ่าทางใหญ่ๆออกบอกสื่อผ่านช่องไปเลยจะได้แบบเชื่อถือได้ว่าซั่นซะ
แม่นได้
อืม
ถ้าว่า ลองคบไปก่อนหั้นแหละเนาะเราก็ยังบ่เห็นเพิ่น
โดย
โดย
แต่คนใด FC ของทางช่องเสรัตก็นี่ก็ขอบใจล่วงหน้าไว้ก่อน แต่ว่ายังบ่ทันเห็นเนาะยังบ่ทันได้ลมก็
โดยโดย อาเพราะว่า
โดย โดย
ถ้าว่าเราลองลมลองหยังก็ให้ปิดก็หาจังมาว่ากันใหม่เนาะแนวใด
อ่
โดยแม่นแล้ว
ก็ให้เพิ่น อืมให้ส่องเพิ่นโอ้ยถามพูดแล้วนะเพิ่นสิเป็นหยัง
เพราะว่าเพิ่นยังว่าออกสื่อก็คือเพิ่นยังอ่าเพิ่นย้านอายเนาะแบบเพิ่นออกสื่อว่าอ่าเพิ่นสื่อผู้นั้นแบบจะสนใจแบบจะอ่าสร้างครอบครัวกับเอื้อยใหญ่นี่
แม่น
ถ้าถ้าคิดว่าเอื้อยใหญ่ปฏิเสธไปเพิ่นอาจจะเสียชื่อเพิ่นว่าซั่นซะอันนี้ก็คืออยาก
อ๋อ
โดย
ให้ทางเอื้อยใหญ่กับเพิ่นน่ะคุยกันเป็นการส่วนตัว
แม่น
โดยแม่นแล้ว
อ่าถ้าว่าคุยกันแล้วทางเอื้อยใหญ่นี่พร้อมปิดใจก็อ่าแนะนำช่องมาเราก็สิมาปิดให้
โดย
แม่น
ซั่นน่ะนะ
แม่นแม่น
ก็สิให้ปิดแหล้วคันว่าเพิ่นจริงใจเพิ่น
อ่า โดย
พร้อมเนาะพร้อมดูแลพร้อมเบิ่งเฮาเบิ่งเฮายังสิไปล้มนั่นล้มนี่ก็บ่เป็นไปบ่ได้เพิ่นก็
โดย
โดย
อิสระเนาะเฮาก็
โดย อืมอืม
เพราะว่าเพิ่นก็
อัน
อืมโดย
เบิ่งๆอยู่คุมื้อนี่แหละเพิ่นรู้ใจกันเนาะอ
แม่น
โดย
า
ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีคนนั่นก็โอ้ดีเฮาก็อยากปิดแหล้วเนาะที่เปิดมาก็อยากได้แบบว่า เออ
โดย
คือว่าหั้นแหละอยากมีคน
ได้คือแบบพร้อมสร้างไปนำเราเลยเนาะ
แม่น
อ่าบ่ให้ว่าบ่ให้เอาแบบว่า
โดยแล้วก็อัน
อ่าแวะมาทักทายมื้อหนึ่งมื้อสองเงียบไปจังซี้ก็
แม่นแบบว่าว่าสิช่วยแต่ก็บ่ได้ช่วยหั้นคือเก่าหั้นแหละอันนั้นก็เออ
อืม
เห็นสิช่วยก็บ่ได้
โดยโดย
คือว่าแหละคำเว้าของเราเว้าได้เบิดอิหนี่นะ
ช่วย แมแม่น
โดยแม่นแล้ว
อ่า
ถ้าบางคนก็เออข้อยก็มันมีอยู่เพิ่นทักเข้ามาก็เพิ่นเว้าว่าก็ให้เจ้าโชคดีพ้อคนที่ดีหั้นนะ
โดย
แต่เพิ่
อ๋อ
โดย
นก็ยังบ่พร้อมเพราะเพิ่นก็บ่ค่อยมีหั้นนะเพิ่นว่าแนวนี้ก็ได้
โดย
โดย
ลมกันผู้ใดทักเข้ามาก็ลมได้อ้าลมกันได้
เป็นหยังเนาะ เราก็บ่ได้ว่ารังเกียจหรือว่าบ่ได้เลือกหยัง
โดย
อืม
หลาย
บ่แม่นว่าเออเลือกลมผู้นั้นผู้นี้บ่แม่นเพิ่นทักผู้ใดลมผู้ใดช่วยก็โอ้ยภูมิใจและดีใจแล้วมีคนช่วย
โดยโดย
เฮาก็แบ่งเบาภาระหน่อยหนึ่งก็เอา
โดยแม่นแหละเนาะเพราะว่าทางเอื้อยนี่ก็เลี้ยงลูกคนเดียวเนาะไหนจะแบบภาระเออค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูง
แม่น ก็ดีกว่าอั่นพ่อมันติบ่ได้ช่วยแต่ถึก <laughs> ตั้งแต่เกิดมาก็ยังเป็นดอกเท่าใดปีอันนี้มีคนรู้จักมื้อหนึ่งสองมื้อยังรู้จักช่วยเฮาก็ภูมิใจแหล้วเนาะ
โดยโดย
ภูมิใจเนาะก็ดีใจแล้วเนาะอ่
เออ
แม่น
ดีใจได
า
โดย
เพิ่นช่วยดำนิดดำหน่อยก็โอ้ยดีใจมีแรงแหล้ว
อ่าจะหน่อยสำหรับเพิ่นก็หลายสำหรับเราเนาะน้ำจิต
แม่นหลายเดะ
แม่นแม่น
น้ำใจ
แต่ธรรมดาเฮาผู้รู้จักกันเขายังบ่ช่วย
อ่า อ่าน้ำจิตน้ำใจยิ่งใหญ่กว่า
โดยแม่นแล้วเนาะ
แม่นเดะน้ำใจยิ่งใหญ่เดะ
พี่น้องเอ้ย อืม
แล้วมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
มื้อนี้บ่
โดย
อ๋อแต่เช้ามันยังบ่ได้กินเดะ
อ๋อ
เพราะว่า
ยังบ่อยากบ่หรือแนวใดเนาะ
เวียกหลายบ่หรือใดๆ
เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เด้แล้วก็เพิ่งแล้ว
เออ เออๆ
ธรรมดาเนาะอยู่กันคนเดียวว่าซั่นซะ
ก็ แม่น แต่ว่าตอนเช้าอะเอื้อใหญ่ก็บ่ค่อยได้กินดอกกินกาแฟกินหยังไปหั้นนะ
โอ
ไป้ไปกินตอนเที่ยง
โดย โดย
ไปกินตอนเที่ยงน่ะก็จะกินหลายๆได้บัดเดียว
แล้วจะถามแบบอ่าแบบทำแบบจริงจังเลยเนาะอ่าถ้า
โดย
แม่น
สมมุติว่าคุยกับหนุ่มนี่เนาะว่าซั่นซะถ้ากันใหญ่นี่อยากจัดเป็นงานแต่งอีกครั้งบ่หรือว่าแนวใด
คุยเป็นหนุ่มฮะถ้าว่าได้ฮะ
โดยอ่าโดยแม่นแหละ
ก็เพราะว่าเอื้อใหญ่มันบ่ค่อยได้ไปช่วยไผเนาะก็บ่ค่อยอยากคิดอยากเฮ็ดปานนั้นเพราะว่าเฮ็ดก็เฮ็ดมาแล้วครั้งหนึ่งก็บักใหญ่แล้วมันก็บ่ได้มีหยังเกิดขึ้น
โดย
อ๋อ
เออ
โดยโดย
อ่าถ้าสมมุติว่าผูกคอต่อแขนเนาะแบบให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นรับรู้นำนี่สิได้แม่นบ่
แม่นแบบนั้นได้
อ่าได้เนาะก็บ่จำเป็นต้องจัดใหญ่เนาะ
อืมโดย
บ่จำเป็น โอ๊ยแสดงว่ามีข่าวดีวันนี้
โดย
แต่ว่ายังบ่ทันเห็นรูปอารมณ์เลยก็มีคนมาถามคร่าวๆ
ก็คือเพิ่นอยากให้
โดย โดย
ทางใหญ่นี่แหละเปิดใจคุยเบิ่งว่าจริงใจส่ำใดหั้นนะ
อ
โดยแม่นแล้วเนาะ
ืม
แล้วก็สิถามแบบว่าเออค่าสินสอดแบบอ่าประมาณใดอ่าเท่าใดซี้หั้นนะ
โอ้เพิ่นให้ถามประมาณนั้นอีก
ตอบได้บ่เนาะ
ตอบได้บ่หรือว่าหรือว่าอยากตอบเป็นการส่วนตัวก็อ่าแล้วเนาะเราก็
โดย อันนี้ก็บ่ว่า
ก็ยังตอบบ่
บ่บังคับ
กันเนาะ
ได้เดะอันนี้เพราะว่าน้องก็ยังบ่รู้จักว่าเพิ่นส่ำใด
โดย
อืม
อืมเราก็ยังตอบบ่ได้ว่าเรา
โดย อืม
เป็นหยังเดี๋ยวบ่าวสิจะแนะนำให้เพิ่นมาถามอ่าเป็นการส่วนตัวเลยเนาะ
โดย โดยแม่น
แม่นเพิ่นแบบว่าเราลมกันไปคุยกันไปกันปรึกษากันได้ตัวนี้ค่ะ
อ่า โดย
ว่าเพิ่นเฮ็ดได้ช่วยได้บ่หั้นนะ
โดย โดย
โอ้อันนี้ก็ดีใจแล้วมีข่าวๆมีคนอยากได้
อืม
ก็คือนี่แหละเนาะอ่า
โดยโดย
หือ
อย่างเอิ้นว่าคนที่จริงใจแท้ว่าพี่น้องเอ้ย
แม
ก็คือค่
แม่น
น
นอ่าอยากมีคู่ชีวิตแท้เนาะ
โดยแม่นแล้ว
อ่าขนาดมีข่าวข่าวเพิ่นก็ดีใจพี่น้องเอ้ย
อืมอยากมีแท้เพราะว่าเราก็ถ้ามีคนแบบว่า เออ ดูแลเราได้ support เราได้เนาะเราก็มีสงสาร
โดย
โดยก็
กันแล้วก็ เพิ่นก็ให้เพิ่นก็พอนี่ซะถ้าเพิ่นยังแบบยังมีหลายก็บ่อยากได้แหล้ว
โดย
อ๋อก็คือง่ายๆคือถ้าเพิ่นอ่าคิดอยากลมกับทางเอื้อยใหญ่เนาะ
เราอยาก เพิ่นก็บ่อันมีแบบเออหลายคนหั้นนะ
ก็ให้ อืม
ว่านี้ซะ
โดยโดย
ที่เปิดใจมาก็
ก็เป็นธรรมดาเนาะ
แบบเคยพ้อแต่คนแบบแต่คนแบบนี้หั้นนะก็อยากได้แบบเพียวๆถ้าเป็นไปได้แบบนี้
อา โดย โดย
ว่าง่ายๆคือต่างต่างคนต่างพอเนาะบ่อยากมาเปิดอ่าใจห้องเดียวซั่นซะคุยกัน
แม่น ต่างคนต่างพอ
อ่า
โดย
อยู่ไสก็ได้เราน่ะบ่ได้เป็นหยังดอกอยู่ไกลกันก็บ่เป็นหยังเชื่อใจได้โลดเพราะว่าบ่เป็นคนมักไปหลิ้นไปเที่ยวนั่นน่ะเนาะ
อืม โดย
แม่นเนาะเอ่อในเงินก็ได้แค่นี้แหละเนาะ
แม่นแต่ละมื้อจะอยู่ในห้านแล้วก็ส่วนหลายก็จะไปวัดวันนี้ซะ
อืมอือๆโด
เออเออใหญ่มักทำบุญวันนี้ซะ
โดยโดย
เออถ้าว่าเป็นไปได้อยู่ไกลอยู่หยังก็เชื่อใจกันได้โลดถ้าว่าดี
โดย
เอาดีแล้วก็พร้อมเนาะว่าซั่นซะ
แล้วก็คน พร้อมแล้วก็คนที่พอ
อ่า
โดย
อ่าถ้าแบบว่า คันยังได้แบบนั้นก็ให้เขาไปเลือกก่อนแบบนี้นะเราก็อยู่ไปก่อนแบบนี้แหละส่วนหลายแบบนี้อะนะ
โดยโดย โดย
อืมถ้าเพิ่นลิ้นบ่พอก็อะลิ้นไปซะเนาะ
อืมอือๆ
นี่ไปสะเดาะเราก็อยู่ไปก่อนเราก็อยู่ของเราไปตาม
เออ โดยแม่น
โดย
สบายของเราก่อนเราก็ยังแบบอ่าไปแล้วนั่นก่อนหั้นนะ
เพราะว่าทางใหญ่นี่ก็อ่าบ่ได้รีบร้อนแล้วก็บ่ได้เป็นคนมักลิ้นมักเที่ยวว่าซั่นซะเนาะ
อืมอือ
แม่นบ่ได้ไปมีแต่เลี้ยงลูกให้ลูกเป็นคนดี
โดยโดย
ส่วนหลายก็จะมักไปทำบุญ
อืม อือๆ
อืม
โดย
ตั้งแต่เราสัมภาษณ์มาก็หากเห็นในเคสแรกนี่แหละเนาะ
ที่แรกว่าที่มัก
ที่แบบ
โดย
ไปทำบุญแม่นจะมักเป็นคนที่มักไปทำบุญถ้า
หนึ่งมาไปทำบุญสองมาก็อ่าอยากได้แบบคนจริงใจแบบพร้อมมา
แม่น
ถ้าเบิดว่าเต็มใจเข้ามาก็คือพร้อมปิดใจให้เพิ่นเลยหั้นนะ
โดย
แม่นถ้านั่นแหละถ้าเพิ่นเพิ่นซอยก็ก็สิซอยทำบุญคือกันเด้เพิ่นซอยมาก็เออแบ่งไปทำบุญค่ะวันนั้นนี่หั้นเด้คนซอยก็แบ่งไปทำบุญ
โดยโดย คือแบ่งปันกันเนาะ อื
แม่น
ม
เพิ่นเพิ่นอ่าเพิ่นปั้นอันอันจิตใจเฮาก็ปั้นบุญไปให้เพิ่นเฮาก็เนาะ
เพราะว่า แม่นปันบุญ
อ่า
โดย โดย
เพิ่นให้เฮาเฮาก็แผ่เมตตาให้เพิ่นคือกัน
โดยอ่
โดยโดย
เอื้อยใหญ่ก็มักไปทางนี้หลายกว่าเด้
า
อืมอือ
เพราะว่า
ๆ
ถ้าแบบนี้เนาะ
เว้าง่ายๆก็ชีวิตมันพบมาหลายอย่างแล้วเพื่ออายุมาฮอดส่ำนี้เนาะ
โดย
โดยโดย
แล้วมันก็ผ่านมาหลายอย่างแล้วรู้จักมาเบิดแบบว่า
โดย
แบบนั้นแบบนี้น่ะมันพบมาเบิดพ้อมาเบิดเด้
อืมอือ
ก็สิ
ๆ
อืมแบบ
รู้รสชาติเบิดแหล้วเนาะ
รสชาติเบิดหลาย รสชาติแบบใดก็รู้สึกว่าหลายอย่างอยู่หลายอย่างรสชาติคือแบบมารุมเร้าเขาบัดเดียวเลยนะบัดนี้
โดยโดย โดย อา
ถ้าแบบว่ามารู้แบบนี้ก็เฮาก็สิหยุดมันเด้เพราะว่าเฮารู้มาแล้วด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้เฮาก็รู้มาแล้ว
โดยโดย โดย
อืมถ้ามาเพิ่นมาแบบทางดีเฮาก็ดีตามหั้นนะว่าแบบนี้ซะ
โดย อืม อือ ๆ ก็คืออยากได้คนที่แบบว่าหยุดเนาะ แบบว่าพอบ่ดิ้นบ่อิหยังหั้นนะทุกคน
อืม แม่น
บ่เที่ยว
หยุดพอ
อืม ก็มาเปิดใจคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะ อาว่า
แม่น
อ่า เจ้าแบบสิแบบคุยกันได้บ่หรือว่าสิแบ่งเบาภาระได้บ่ซี้หั้นนะเนาะ
อืมถ้าว่าเพิ่นอยากเห็นเราเป็นสองเป็นสามก็โอ้ก็ให้เพิ่นไปซะก่อนนั่นน่ะคันเพิ่นช่วยก็เอาแบบนี้นะเออคันเพิ่นมาแบ่งมาช่วยก็เอาหั้นนะ
อ่า โดย โดย
แม่นทางใหญ่เพิ่นก็เว้าตรงๆเลย
โดย
เอาตรงๆถ้าเพิ่นอยากมาอยากได้แท้จริงจังจนว่าให้คนอื่นรับรู้เนาะก็ต้องหยุดต้อง
เนาะพี่น้อง โดย
โดย
พอแบบนี้หั้นเด้
อ่า
โด
เออ
ย อา
เพิ่นก็ต้องมาออกสื่อให้โลกโซเชียลรู้เช่นกันอ
อา
แม่น
่าต่างคนต่างเปิดใจให้กันเลยไปเนาะ
ๆโดย
แม่นเด้
อ่
โดย
ของว่าเอื้อยใหญ่มักแบบนั้นเด้
า
อืมอือ
แม่น
ๆ
มันจั่งสบายบ่แม่นว่าสิไปหลอกเอาผู้นั้นผู้นี้
ต่างคนต่าง
อันนี้ก็เพิ่นช่วยก็คันว่าเพิ่นว่าเออมื้อนั้นมีคนเว้าอยู่ว่าอยากช่วยให้ค่านมลูกจ้ะโอ้เราก็ดีใจขอบใจหลายๆคันเพิ่นช่วย
โดย
อื
โ
ม
ได้ยินแว่วๆเราก็ขนาดพ่อเรายังบ่เห็นมาช่วยเนาะ
ดยโดย
ตั้งแต่เกิดเลย
มีคนรู้จัก
โดย
แม่นบ่
ก็พู้นแหละก็ตั้งแต่แยกกันพู้นแหละ
โอ้คือบ่ได้อ่ามาเรียนทางลูกเลย
อืมอือ ๆ
แต่แยกกันไปแล้วก็บ่ได้ค่อยมามาบ่ได้มาช่วยอะไรแบบนี้นะ
โดย
คือในชีวิตนี้
โดย
แบบ
ตัดขาดมันเลยบ่ทางคนเก่าบ่ได้แบบอ่าแบบมีความคิดฮอดบ่หรือว่าแนวใด
อ๋อบ่ได้มีความคิดฮอดและก็มีความดี ถ้าผู้ใดดีมาก็ดีกับเพราะว่าก็ยังบ่ได้เครียดไผคือเก่าเด้
อ๋อ
อืม
บ่ได้เครียด
อ๋อ
อือๆ
เพิ่นมาก็ดีคันเพิ่นอันนี้ถ้าเพิ่นบ่ช่วยก็ดีกันบางทีเพิ่นอาจจะลำบากบ่หยังก็
โดย โดย
ลำบากก็คือเฮาเนาะเรามีลูก
โดย
10บาท 20บาทก็ฝากมาให้สมมุติว่า
โดย
เฮ้ยให้ลูกขอแต่ลูกได้
นี้นะ
โด
กินเนาะว่าซั่นซะ
อืม
ยโดยแม่น
อันนี้ 10บาท20บาทก็ยังยากนำ
อืม
อืม
แม่น
พ่อมัน
อือ ๆ
เฮาก็เลยว่า โอ้ คนอื่นให้นี่ดำร้อยสองร้อยนี่โอ้ก็ภูมิใจแล้วหั้นนะ
โดย โดย อา
แม่นบ่แหละ
โดยแม่นแล้วเนาะอืมโดย
อืม เลือดเนื้อเชื้อไขเขาแท้ๆยัง10บาท20บาทยังบ่ได้หั้นนะ
โดย ก็คือเนาะเพิ่น
แต่ก็คือว่าแหละ มันก็เป็นกรรมของเอื้อยประมาณนั้นแหละค่ะ
อ่าบ่แน่เนาะอาจบ่กี่มื้ออาจชีวิตเวียนวิตกรรมนี่แหละเบิ่งเด้
แม่น
โดย โดย
เพราะว่าอ่ามีคนเจาะจงให้มาถามถึงขนาดนี้แล้วเนาะอ่า
โดย แม่นอา
เพิ่นก็ ที่จริงเพิ่นก็อยากให้ออกสื่อหั้นแหละ แต่ว่าเพิ่นน่ะยังบ่มั่นใจว่าซั่นซะ
ออกสื่อก็ให้ลมกันไปก่อนได้
โดย
โดยนั่นแหละอ่านี่แหละเพิ่นจึงฝากมาถามก่อน
แบบว่า อืม
โดย
ว่า
แต่บ่รู้
แม่น
เราเป็น
ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นน่าจะอ่าคุยทางเอื้อยใหญ่หรือบ่หรือว่าบ่ได้คุยยังบ่รู้เนาะเพราะว่าเราอ่าน้องเองยังบ่ได้ถามเพิ่น
แม่นถ้าแบบว่าจักสิว่าจั่งใดเห็นในคลิปเนาะดำครั้งเนาะแต่ยังบ่ได้เห็นลมกันตัวจริงว่าเป็นแนวใดบางทีนิสัยใจคอเนาะ
อืมอือ โดยแม่นแม่น
อืม
เออ
แม่นแล้ว
ก็ให้ทักเข้ามาคุยก่อนเนาะ
อืมบางทีอะเว้าอยู่นี่เพิ่นคิดตัวก็มีเว้านั่นเพิ่นเป็นหนึ่งก็มีหั้นนะบางคนเราบ่ได้คือกันใด
โดย
โดยแม่น
แม่นแม่น
อืม
คือถืออ่าทางใหญ่เราถือได้พี่น้องเอง
แม่น
โดย
อ่าอ่าต้องบอกตรงๆนี่หายากแล้วพี่น้อง
คืออ่า จากประสบการณ์เราเนาะ
ที่ แม่นที่อ้ายใหญ่ออกมาเว้านี่ก็คือเว้าตรงเลยนะแบบว่าอยากได้คนที่แบบ
โดย
support ได้เนาะคือบอกอยู่เด้ว่าช่วยได้หยังได้ดูแลลูกเราได้แล้วก็คือพอหั้นนะจั่งสิมาอยากเปิดใจคันว่าบ่พอก็คือลมหั้นแหละก็คือมาลมมาจีบมาถามมาผ่าน
โดย โดยโดย
โดย
โดยโดย
เพราะว่าเราก็
ก็คือถ้าเข้ามาแล้วก็อ่ะต้องเป็นพ่อของลูกเฮาเนาะว่าซั่นซะเนาะ
อืม ต้องแบบว่ารักลูกเรานำเนาะอาแม่นแม่น
อ่าต้องฮักลูกเฮาหั่นแหละบ่แม่นว่าสิมาฮักแต่ทางอ่าไอ้ใหญ่บ่ได้ไดเพราะว่าปัจจุบันนี้
อืมแม่นรักลูกรักครอบครัว
โดยแม่นแล้วทุก
ก็มีลูก
เรา
คนเลย
ว่าง่ายก็ฮักอ่ะที่เป็นครอบครัวว่าซั่นนะบ่ว่าจะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่
แม่น
โดย
ทั้งเอื้อทั้งพี่น้องก็คือฮักแพงกันเบิด
โดยแม่น
อ่าบ่แม่นว่าฮักไอ้ใหญ่แล้วสิมาเอาอ่าแพงแต่ไอ้ใหญ่ผู้เดียวก็เป็นไปบ่ได้เดะ
ไปบ่ได้ แต่ว่านี่ก็อยากอยากให้ปิดรถมันก็เป็นไปบ่ได้เพราะยังบ่ทันได้ลมเนาะ
อ่า โดย
โดยยังบ่ทันรู้อีกเนาะ
เออแล้วก็ยังบ่ทันได้รู้ยังบ่ทันได้เห็นหน้าอีก
เห็นน่ะ
แม่นแม่นแล้วทุกคนเลย
โดนแน่
ก็ ก็ให้เห็นหน้าเพิ่นก่อน
โดยโดย
แล้วเพิ่นจิตใจแบบใดเด้
โดย
ก็ใหญ่ก็ยังบ่ทันรู้เนาะ
โดย
โดยโดย
แม่น
แต่
นั่นแหละ
แล้ว
แต่เบิ่งจากอ่าเพิ่นคุยกับอ่าบ่าวแสนแหละ แต่ว่าเพิ่นไปคุยแบบนิ่มๆเนาะนิ่มๆนวลๆเว้าแบบช้าๆนะแบบแบบใจบ่ร้อนนะแบบ
อืม เว้าง่ายๆก็ใหญ่น่ะผ่านมาหลายแล้วแบบหลายอย่างเนาะแต่อยาก
ใจเย็นๆแล้ว
โดย
สุดท้ายนี่อยากได้แบบว่า ใจดีอะนะวันนี้ซะ
โดย
ใจเย็น
อืม อืมอืมโดย
อืม
ใจ
เข้าใจวันนี้ซะ
ใจดีใจเย็นเข้าใจเฮาเนาะอ่
แม่นเข้า
โด
า
ใจเฮ็ดหยังเข้าใจให้เข้าใจหั้นนะ
ย โดย
อืม
ให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะคือว่าโอ้อยู่ได้
โดย
ก็คือสิบ่อึดหยังเนาะเพราะว่าทางใหญ่เนี่ยเป็นคนผู้มักไปเล่นไปเที่ยวที่ไปในเรือนเราอยู่แต่ในห้างนี่
โดย แม่น
เพราะว่าชาวโสดส่วนหลายนี่อะไปเล่นวันนั้นไปเที่ยววันนี้ส่วนหลายอะนะ
แม่นเพราะว่าตั้งแต่เลิกลากันมาเราก็บ่ทิ้งลูกเด้บ่
โดยแม่นแล้ว
โดย
ทิ้งลูกไปทางอื่นมีแต่เบิ่งลูกอย่างเดียว
อืมอืมอืมโดย
โดย
เออแล้วก็บ่ได้พาลูกไปมุงไปเมาอยู่ไสหั้นนะก็มีอยู่ดอกม่วนตามบ้านตามหยังแต่ว่าเพิ่นว่า
โดย
โดย โดย
บ่ได้ไปทางอื่นอะนะว่าได้ซะเพราะว่าเราบ่ลูกเรามันบ่บ่มีพ่อมีแม่จักสิว่าจั่งใด
โดย
อื
โดย โดย
ม
ลูกกำพร้ากำพร้อยแล้วเราก็เลยเลี้ยงเอง
โดยอืม
ก็เข้าใจเนาะอ่าจุด
โดย
แม่นแล้วก็เลยบ่
นี้
อืมอืมอืม
ได้ บ่ได้ไปปะลูกปะเต้าว่านี้ซะ
อืม โดยโดยอ่าก็
ถ้าได้อีกก็รอบสองก็ค่ะ เอาแบบเข้าใจ
อ่าก็คือที่ใหญ่กล่าวมาแล้วเนาะ
โดย
แม่น
โดยคืออ่า
อ่าเพราะว่าเพิ่นก็ได้บอกมาเบิดแล้วบอก FC ว่าแจ้งหนุ่มทุกคนก็สิรู้กันนั่นแหละ
แม่นแม่น
อ่า
โด ย
อืม
อ่าก็โอเคเนาะมื้อนี้ก็มีแต่ส่ำนี้แหละที่มาถามมื้อนี้ก็
โดย
อืม
อ่าทางใหญ่ก็ได้บอกกล่าวเรื่องเรื่องต่างๆแล้วก็อ่าว่าไงก็บอกมาตรงๆเลยพี่น้องเอ้ยถ้ารับได้ก็รับรับบ่ได้ก็บ่เป็นหยังก็บ่ให้เว้าให้
โดย โดย
บ่เป็นหยัง
ว่ากันเนาะพี่น้อง
โดย
โดยแม่นแล้ว
อ่าอ่าก็โอเคมื้อนี้เนาะบาสิกับสาระน้อยแล้วก็ทางใหญ่ก็สิขอตัวลาว่าซั่นซะโดยสำบายด
โดยสบายด
เจ้า
ี
ี
สำบายดี